แล้วต้องกินยาคุมกี่แผงครับถึงหยุดได้
จนกว่าพร้อมจะท้องลูก มันไม่ใช่แบบว่ากิน3แผงแล้วก็หยุดแล้วมันก็ยังจะคุม
<laughs> ก็หยุด <chuckles>
อย่างที่บอกมันเป็นฮอร์โมนที่หลอกลวงรังไข่หลอกลวงร่างกายว่าเฮ้ยมันมีฮอร์โมนพอแล้วไข่มันเลยไม่ตกซึ่งผู้หญิงเนี่ยมีกลไกในการตกไข่ทุกเดือนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเริ่มกินไปแล้วตราบใดที่ยังไม่อยากตั้งครรภ์ต้องกินไปเรื่อยๆ
หมดแผงนี้ก็แผงต่อไป
ตราบ
ไปเรื่อยๆอืม
ถูกต้อง ตราบใดที่ยังไม่อยากตั้งครรภ์ก็ต้องกินต่อไปเรื่อยๆหยุดเมื่อไหร่หยุดเมื่อคิดว่าพร้อมจะตั้งครรภ์แล้ว
อา
หรือจะไม่มีเพศสัมพันธ์กันแล้วก็ค่อยหยุดเช่นเธอไปบวชอย่างเงี้ยถ้าเธอจะไปบวชก็ไม่มีแล้วอ่ะโอเคเขาก็หยุดกินได้
ค่ะ ค่ะ <chuckles> หลัง ๆ เห็นเขาฮิต ฝังยาคุมที่ท้องแขนกันก็มีคุณหมอฟ้า เด็ก ๆ วัยรุ่นเนี่ยค่ะ
แต่ ไม่พี่ต่างแต่ว่ามันก็ได้คือข้อดีของการฝังคือน้องเขาไม่ต้องมาจำไงบางคนก็จะลืมว่าจะต้องกินยาแต่มันได้แค่คุมกำเนิดในแง่ของตั้งครรภ์แต่โรคติดเชื้อมันไม่ป้องกันมันไม่ใช่ยาฝังมหัศจรรย์แบบติดเชื้อ3
อืม อา ค่ะ อา ค่ะ ไม่ได้
4 5 6 7 8 9ยังใช้คอนดอมแล้วเดี๋ยวนี้อย่าไปฟังมากไอ้พวกยุคเก่าๆที่บอกว่าโอ้มันใช้แล้วมันไม่ฟินมันไม่เสียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อา
ถุงยางเขาพัฒนามาเยอะแล้วมีหลายยี่ห้อมากมายให้มันใกล้เคียงเสียวซ่านมียาชงยาชาอะไรมากที่สุดเพราะฉะนั้น
เออ
เราจงอยู่กับปัจจุบันเราเป็นเด็กสมัยใหม่เธอก็อย่าไปฟังอะไรตั้งแต่สมัยโบราณโบราณช่วงที่ถุงยางมันยังไม่พัฒนานะคะ
ค่ะ <laughs>
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร